สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Inferno เจ็ด รางวัล ว้าว แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับผมเรามาเปิดการ์ดกันก่อน รอบนี้ครับผมเฮ้ยรอบก่อนนี้เราเปิดการ์ดแดงไปแล้ว คราวนี้เรามาเปิดการ์ดม่วงกันดีกว่าอ่าตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบ ใบครับสำหรับการ์ดม่วงเงินนะ แล้วก็การ์ดม่วงทองอีก สิบ ใบครับผมปาปาปานี่เรามาเปิดการ์ดม่วงเงินกันก่อนดีกว่า ซึ่งในนี้ครับผมก็จะมีหุ่นอ่าการ์ดม่วงมีหุ่นการ์ดแดงมีอาวุธครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีหุ่นนี่ Pathfinder เฉินโลครับผมมีคูรีมีเดกอนด้วย แล้วก็นักบินของเจ้า Pathfinder ที่เจาะโล่ได้ สาม วินาทีครับเน่เน่เน่ไม่ได้เจาะโล่ดิปิดโล่ สาม วินาที
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับ เรามาเปิดตับแรกกันดีกว่าว่า จะได้อะไร โลแรกเราได้ คือเอาจริงๆมันก็ต้องอยากได้หุ่นใหม่ปะปึ๊บก็นักบิน <laughs> โอเค ไม่ใช่ปัญหาแล้วต่อเอ้ยเดกอนครับห้าร้อยชิ้นอ้าวเฮ้ยแต่เอาจริงนะเดกอนนะมันก็ยังเป็นหุ่นที่เล่นดีอยู่เลยครับผมหกปืนเล็กอะอะคูรีก็ยังโหดคือในเนี้ยได้อะไรก็ได้ถ้าไม่ได้มารัวๆเกินไป นักบินมันก็ดีแหละอะถ้าเรายังไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดได้นักบินมาสี่คนห้าคนแบบแบบแบบนี้มัน <laughs> มันก็จะรอดเหรอวะ <laughs> ยังไม่ทันขาดคำโอ้โฮมาสี่แล้วนะ โอเค ว้าวเฉินโลห้าร้อยเฮ้ยนี่คือดีสุดแล้วเหรอเฉินโลเฮ้ยดูดินักบินน่ะต้องสี่คนแต่ก็ได้มั้งอันนี้คือเป็นตับแรกไงอาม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 าดูครับผมว่าจะได้สีอะไรนะโอ้โฮคือมันบางทีมันก็โหดร้ายกับเราเกินไปครับผมปึ๊บเนี่ยๆๆๆๆมันเป็นอย่างงี้นักบินมาก่อนเลยอย่างงี้นะคนเดิมด้วยนะโอ้โฮแล้วก็ตามด้วยเด็กก้อนห้าร้อยเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยนั่นเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ภาพ replay นะ <laughs> อะไรวะโอ๊ยสุดเกินอื้อฮือพันหนึ่งครับนี่ไงน้องโซอี้ครับผมของเจ้าคูรีอาเอ้ยจึ๊กโอ้โฮสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ Pathfinder ห้าร้อยครับผมพันหนึ่งเอ้ย <laughs> ทำไมมันปวดหัวเช่นนี้นะ เราไปครับผม ไปต่ออีกสามตับ สีอะไรเนี่ย คืออยู่ดีมันก็จะวาร์ปมาสีอะไรได้ครับ ป้าบ หุยสีขาวเหรอ หุยเหมือนเดิมห้าร้อยโอ้พันหนึ่งเพิ่มขยับขึ้นมานิดนึงครับ ว้าว ว้าว โอ้ my god โห ไปซิ่ง เอ่อผ่านสไปเดอร์สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ห้าพันได้ไหม โอ้ย โอ้โห คือแบบ อะไรเนี่ย โอเคครับผม เราไปกัน อีกรอบหนึ่ง คือบางทีมันก็โหดร้ายกับเราเกินไปนะ โอ้ย มา มาตลอด เออ ของเดกอนเนี่ย อันนี้คือเปอร์เซ็นต์เดกอนมันจะได้ได้เยอะเนี่ย ว้าว โอ้โห โซอี้มาครับ ว้าวว้าว โอ้ นี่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 จอห์นออสแตดครับ แล้วหุ่นล่ะ <laughs> เฮ้ย หุ่นเราอาจจะไปเอาในการ์ดม่วงทองว่ะ เออ เอาใช่ไหมใช่ไหมโอเคครับผม โลสุดท้าย ตับสุดท้ายแล้ว ไป สี สีทอง เอ้ย มันต้องได้หุ่นมาเป็นตัวตัวแล้วป่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้ย โซอี้มาครับ โอ้ ฮิวโก้บุ๊กเกอร์ นี่ อ้าว จอห์นออสแตดหุ่นมาเด้โอ้ยห้าพันนี่แหละอะตัวนี้คือ เลททองเมื่อกี้เหรอ เลททองคือไอ้นี่เหรอ คือนักบินคนนี้เหรอ เออ คือหมดแล้ว มามามาเรามาเปิดการ์ดทองดีกว่าครับผม ซึ่ง ในนี้ครับผมมันก็จะมี นี่ Eiffel ด้วย แล้วก็มีหุ่นครับ อันนะอันนะ โอเค ว้าว จัดไปครับ นี่ตอนนี้ครับผม เพิ่มโอกาสได้ Eiffel แต่ว่าจะเพิ่มได้จริงหรือเปล่า <laughs> คือมันเยอะนะ การ์ดทองม่วง ม่วงทองมันแพงนะปึ๊บมาได้โดรนซีเกอร์ก่อนเลย โอเคปาไปอีก โอ้โห ได้โดรนพัสคาลครับ เอ่อ พัสคาลมาแล้วต่อด้วย โดนกวิงติงนี่คือจะเหมาโดนให้หมดเลยล่ะฮะเฮ้ยอึ๊บ <laughs> ให้โดนมาสี่ตัวเลย แต่ดีที่มันไม่ซ้ำกันนะ เออ ตัวที่ห้าซ้ำแล้ว โอ้ย ฟิสโร ฟิสโซครับผม เฮ้ย เด็กก่อน แต่ก็ถือว่าไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะ ต้องเป็น Eiffel Pathfinder ป้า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 คูรีมา โอเค โอ้ย Eiffel ครับผมตบมือ <laughs> เน่เน่เน่ Eiffel ก็มา เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ตึบตึบเลย โอ้โห โอเคครับผม ต่อไป ต่อไป ปึ๊บ Eiffel มาอีก ตัวหนึ่ง โอ้ย ร่วงอีกนะ <laughs> แหมดีใจเขาด้วยนะ โอเค ฮึบ Eiffel สามตัว ตบมือ ที่ให้ก็ให้มาซะ เยอะเกิน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs> คือเรามีแล้วไง นี่คือให้มาสามตัวนะ โอเค ว้าว โอ้ย โอ้ย เนี่ยโดรนครับผม อ่านะ ก็ขายได้เยอะ ขายได้เยอะ เอ จี เพียบเลย เยอะไป เยอะไปนะครับผม โอเค อ่า หมดแล้วนะครับผมเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้ครับผมเราไปฟังผลกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ Inferno ไปทั้ง เจ็ด อันครับผมไปกันเลย ว้าว มาส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผมก็ต้องคัดลอก ลิงก์วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลง ไอ ดี เอาไว้นะ ครั้งนี้ครับผมก็จะมีบุคคลธรรมดา ห้า รางวัลครับผม แล้วก็สำหรับสมาชิก สอง รางวัล จะต้องมี แฮชแท็ก DMBL ด้วยครับผม มาดูกันว่ามีผู้โชคดีที่ทำถูกกติกาอยู่ทั้งหมดกี่คน ผู้ที่ทำถูกกติกาครับผมมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คอมเมนต์ อ่า ใคร ใครคือคนแรกครับผมที่จะได้ Inferno ในการแจกรอบที่สองไป คนแรกคือ คุณ เอ็ม เค เอ็ม โอ้ อ๋อ เอ็ม เค Mo City ใช่ไหมอ่ะ ก็ให้ใส่ nickname มาด้วยก็ไม่ได้ใส่นะ ทำไมนายไม่ใส่ nickname มา โอเคครับผม แล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ ซ้ำหรือเปล่า ซี เอส นะครับ ซ้ำไหมเอ่ย ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป อ่า คนแรกครับผมเปิดมาสวยๆ มาดูครับผมว่าคนที่สองที่จะได้ไปคือใครครับ คนที่สองนั่นก็คือ คุณปุ๊กโปเกมอน <laughs> ใช่ไหมคุณปุ๊กเนาะ เออ ใช่แหละ โอเคครับผม อุ๊ย เอาแค่นี้พอ อ่า คัดลอกมาครับผม แล้วก็วางไว้ตรงนี้ พี ไฟว์ นะครับ โอ้เจ้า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  พี ไฟว์ ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป ว้า ตอนนี้ผมว่าอากาศบ้านเรามันร้อนเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเกี่ยวกันไหมเกี่ยวกับรางวัลไหมฟืนไฟอ่ะก็เข้ากันฟืนไฟมันก็อากาศร้อนๆนะเพราะว่าฟืนไฟมันรุนแรง <laughs> เกี่ยวกันเปล่าเนี่ย โอเคครับผมมาดูคนที่สามครับผมว่าใครจะได้ไปคือ คุณเบียร์ครับ อ่าอยากได้มากครับผมนายครับนะมีชื่อมางี้เราก็เรียกกันง่ายใช่ไหมล่ะ มาแบบบางทีก็ อะไรก็ไม่รู้แบบเป็นส่วนมากจะเป็น handle นะถ้าเกิด เป็นแบบนี้ครับผม แปด คิว แปด คิว ซ้ำไหมเอ่ย ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป อ๋อ มี stream ด้วย stream ด้วยไม่ค่อยจะมาเลยนะ โอเคครับผมมาดูคนที่สี่ครับ ว่าใครจะได้ไปคนที่สี่คือ โอเค คุณคิง คุณคิงเลยเราไหน <laughs> โอเคมันไหนโอเค อ่าซ้ำหรือเปล่า วางไว้ครับผม nine แปด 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 ซี บี ครับ ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไปเลย โอเค ไอ้รางวัลสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับบุคคลทั่วไปนะ มาดูกันว่าใครจะได้ไป คนสุดท้ายครับผมเป็นของคุณ <laughs> โอ้ยชื่อยากครับผมนั่นแหละครับผม Congratulations ชื่ออะไรแต่คาสติลวาริ อ่านะประมาณนั้นมั้ง โอเค โอ้โอ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับผม ไอ โฟร์ ไอ โฟร์ ไม่มีสามก็ได้ไป นะจ๊ะบุคคลธรรมดาหมดแล้วคราวนี้ครับผมเราไปดูของสมาชิกกันบ้างดีกว่า มาในส่วนของการจับสมาชิกกันบ้างดีกว่าครับผมตอนนี้มีอยู่สี่คนนะครับผมที่มีสิทธิ์รับรางวัลนะตรงนี้นะเพราะว่าจะมีระดับเลี้ยงน้ำต้องเป็นสีเขียวก่อนครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นระดับเลี้ยงข้าวสีเทาก็สามารถมีสิทธิ์มีรายชื่อมาอยู่ตรงนี้ได้เลยครับผมมาดูสมาชิกคนแรกที่จะได้ Inferno ไปคือ ใครครับผมสมาชิกคนแรกที่จะได้ Inferno ไปคือ เฮียเปียก อ๋อ โอเคครับผมเฮียเปียกนะเดี๋ยวผมใส่รายชื่อก่อน โอเคมาดูครับผมว่าสมาชิกคนที่สองที่จะได้ Inferno ไปคือ ใครครับผม คนที่สอง คือคุณแทซัน มาย ดับเบิลยู Top ยินดีด้วยนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง เจ็ด คนนะครับผมที่ได้ปืน Inferno ในการแจกรอบที่สองอันนี้ไปอ่าสำหรับสมาชิกนะครับผม ก็มีระดับเลี้ยงน้ำกับเลี้ยงข้าวใช่ไหมเลี้ยงน้ำก็ต้องรอสีเขียวก่อน เป็นสมาชิกมาก่อนอย่างต่ำหนึ่งเดือนครับผมสำหรับถ้าเกิดเลี้ยงข้าวเนี่ยเพื่อนๆก็มีสิทธิ์สามารถมาจับพิเศษได้เลยนะจ๊ะโปรดเข้าใจไปด้วยนะอ่ะนะยังไงก็คอยติดตามกันนะผมว่าครั้งต่อไปจะมีอะไรมาแจกในอัปเดตสิบนี้มันต้องขาดปืนน้ำแข็งขนาดใหญ่อีกหรือเปล่านะนะครับผมคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล